หมอน่าจะหมายถึงนุ่มที่เป็นพยาบาลนะคะ อาการของคนท้องค่ะ สงสัยเก่ง อันนี้เอาจากประสบการณ์ตรงที่นุ่มเจอเลยนะคะ ใจสั่นเหนื่อยง่ายหัวใจเต้นเร็วมาก จับชีพจรตัวเองดูร้อยอัพทั้งๆที่แค่เดินเฉยๆ เกิดจากการที่ร่างกายใช้พลังงานในการสร้างเบบีในครรภ์ต้องการออกซิเจนมากขึ้น แม่ก็เลยสูญเสียพลังงานไปมาก ก็เลยทำให้อ่อนเพลียเหนื่อยง่ายใจสั่นได้ค่ะ ไวต่อกลิ่นมากๆค่ะ ปกติจะชอบกินข้าวเกรียบกุ้งมากๆ แต่วันนั้นได้กินแทบอ้วกเลยค่ะ แต่ที่สำคัญกลิ่นตัวสามีเหม็นมาก อันนี้แน่นอนประจำเดือนค่ะ อยากกินของเปรี้ยวหรือว่าอยากกินของแปลกๆ แต่ในบางคนก็รู้สึกเบื่ออาหารไม่อยากอาหาร เพราะว่าระดับฮอร์โมนที่เพิ่มขึ้นอาจจะทำให้การรับรู้รสชาติของแม่เปลี่ยนไปค่ะ อารมณ์แปรปรวนหงุดหงิดง่าย เกิดจากฮอร์โมนนั่นแหละค่ะ คัดเต้านมเจ็บหัวนม เป็นการเตรียมพร้อมผลิตน้ำนมสำหรับเบบีค่ะ บางคนมีตกขาวมากผิดปกติ ความต้องการทางเพศเปลี่ยนแปลงไปค่ะ บางคนเพิ่มขึ้น บางคนลดลง อันนี้หลายคนเป็นมีเลือดซึมค่ะ ซึมออกแบบกระปิดกระปอย บางคนอาจจะคิดว่าเป็นเลือดประจำเดือน ส่วนมากจะเป็นสีแดงจางๆ หรือว่าสีชมพู ไหลออกมาทางช่องคลอดได้ค่ะ จะเจอในช่วง สิบเอ็ดถึงสิบสอง วันหลังการปฏิสนธิ จริงๆ อาการเหล่านี้อาจจะไม่ชัวร์ บางคนไม่มีอาการด้วยซ้ำ เอาแบบชัวร์ๆเลย ถ้าสงสัยก็แนะนำให้ตรวจการตั้งครรภ์ค่ะ ส่วนใหญ่อาการก็จะประมาณนี้ค่ะ มีใครมีอาการแปลกๆมากกว่านี้ไหมคะ